ก็สวัสดีครับ คลิปนี้มีมีดใบตายเล่มหนึ่งมาให้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นมีดใบตายยี่ห้อ Schrade นะครับ อันนี้เป็น Schrade รุ่น S C H F สามสิบหก นะครับ เป็นของจากค่าย Schrade นะครับ Schrade ก็เป็นแบรนด์อเมริกาแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ส่วนใหญ่หลังๆมามันจะผลิตจีนซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เล่มนี้ชื่อ Schrade นะครับ ชื่อรุ่นตามนี้ แต่เป็นชื่อเรียกเขานะครับ ชื่อเรียกเขาว่า Schrade Frontier นะครับ ชื่อสวยมากเลยนะ ชื่อเพราะมากเลย Frontier นะครับ ก็ Frontier ก็แปลว่า ชายแดน เขตแดนอะไรอย่างนี้นะครับ แปลว่าชายแดนเนาะ ชื่อ เอ่อ เหมาะกับ <laughs> เหมาะกับรูปลักษณะมีดมากเลยนะครับ ก็เป็นมีด Fixed Blade นะครับ เป็นมีดออกแนวมีดเดินป่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวมีดกันนะ มีดใบมีด ยาว ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้วสองนะครับ ห้าจุดสอง นิ้วโดยประมาณนะครับ ด้าม ห้า นิ้วนะครับ ก็ เหล็กมาจากทำมาจากเหล็กไฮคาร์บอนนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะ ก็เหล็กไฮคาร์บอน หนึ่งศูนย์เก้าห้า ก็เป็นเหล็กที่หลายๆแบรนด์นิยมเอามาใช้กันนะครับ ในในมีดใบตายนะครับ ก็ทำผิวสีดำมานะ เป็นสี powder coat นะครับ ก็ไฮคาร์บอนมันเป็นเหล็กที่ไม่ทนสนิมนะครับ มีโอกาสเกิดสนิมได้ง่ายนะครับ เล่มนี้ก็เกิดสนิมนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงที่มันถลอกนะครับ จะมีสนิมมานะครับ ก็ด้ามนะครับ ด้ามยาว ห้า นิ้วนะครับ ทำเป็นยางนะครับ ประกับเป็นยางนะ เป็นยางแข็งๆนะครับ เป็นยางแข็งๆ คล้ายๆ rubber อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นยางเนาะ ทำลายกันลื่นมาเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วก็มีสกรูให้นะครับ สำหรับถอดเปลี่ยนด้าม จะทำเป็นด้ามไม้ ด้าม จี สิบ อะไรได้นะครับ สามารถถอดมาซ่อม maintenance อะไรได้นะครับ ก็เป็นสกรูหัวเฮกอย่างนี้นะครับ หัวหกเหลี่ยมอย่างนี้นะ ไม่แน่ใจเบอร์อะไรนะครับ ก็ด้ามทำโค้งๆนะครับ มีดเป็นมีดฟูแทงนะครับ ใบมีดกับด้ามมีดชิ้นเดียวกันนะครับ ตรงส้นด้ามจะมีรูร้อยเชือกนะครับ แล้วก็มีกันลื่นด้านหลัง แล้วก็ตรงด้านหน้านะครับสำหรับจับเอาไว้ล็อกนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ด้วย ด้ามทำโค้งๆนะครับ มีดมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับ ก็การขึ้นคมเหมือนจะเป็นแฟลตนะครับ เล่มนี้ก็รับคมมาคมกระจกนะครับ แล้วคมมันเนียนมาก โกนขนได้นะครับ เล่มนี้ก็เลอะๆหน่อยนะ เป็นมีดเอาไว้เอาไว้สับไม้นั่นแหละนะครับ ก็เป็นมีดเดินป่านะสำหรับ อ่าสำหรับทหารสำหรับทหารตระเวนชายแดนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะนะครับ เป็นมีดเดินป่าเป็นมีดพกขนาดกลางนะครับ ถ้าสำหรับผมเกินห้านิ้วไม่เกินเก้านิ้วอย่างเงี้ยไม่เกินเก้านิ้วแปดนิ้วผมว่าเป็นมีดขนาดกลางนะครับ ถ้าขนาดเล็กก็ต่ำห้านิ้วลงมา ถ้าขนาดใหญ่ก็แปดนิ้วเก้านิ้วขึ้นไปนะครับ ขนาดใหญ่ ก็สันหนาอยู่ที่หกมิลนะครับ สันหนามากนะครับ แข็งแรงมากนะ ก็สันหนาตลอดด้ามเลยนะครับ จนถึงปลายหน่อยนึงนะครับ เขาจะทำอาเรียวปลายอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่ขนาดหนานะครับ ก็มีดจับถนัดมือดีมากนะครับ จับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะจับอาตรงชอยกว่านี้ก็ได้นะก็ได้นะครับ เขามีที่วางนิ้วนิ้วชี้อยู่นะครับสำหรับเอาไว้เหลางานละเอียดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าจับ reverse อ่าผมว่าก็ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ แต่เนื่องจากมีดมันหนักนะ จับ reverse ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็น Schrade นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผลิตจีนนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผลิตจีน ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางนะครับ มันจะมี ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมีสามรุ่นนะ ที่ออกมาพร้อมๆกันนะครับ มันจะมีตัวนี้ Frontier รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นที่ใบยาวกว่านี้ แล้วก็รุ่นที่ขนาดเล็กกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอ่าอ่าลูกคนกลางแล้วกันนะครับ ก็เป็นมีดพกนะครับ เป็นมีดพกเดินป่าอะไรอย่างนี้ได้ เดี๋ยวมาลองฟันไม้ดูนะครับ ผมตั้งคมใหม่นะ ตั้งคมละเอียดนะ รับคมมาใหม่นะครับ คมละเอียดมาก เดี๋ยวมาลองดู ผมฟันไม้เล่นแล้วแหละ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวมาลองดูใหม่นะครับ ก็อ่าไม้ก็เป็นไม้ เป็นไม้แห้งนะ เป็นไม้ คล้ายๆไม้อ่าโครงหลังคานะครับ ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีตะปู มีตะปูอยู่เยอะนะครับ นี่นะครับ มีตะปูค่อนข้างเยอะอืมตะปูหักไปเลย <laughs> มาลองดูนะ ลองฟันไม้ดู ว่าตั้งคมขนาดนี้มันจะมีมันจะบิ่นไหม ผมก็ลองฟันเลยแหละ อ่า เมื่อเช้าลองฟันเล่นแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่บิ่นอะไรนะ เหล็กหนึ่งศูนย์เก้าห้า เหล็กไฮคาร์บอนนะครับ ไปกับนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหนื่อย ไม้ยังแข็งเลยนะครับ เป็นไม้โครงหลังคา ไม้เก่าแห้งมากเลยนะครับ เหนื่อย มาดูคมนะ คมมีสึกไหม ตั้งคมบางนะ คมบางมากเลย คมกรีดกระดาษได้นะครับ โกนขนได้ ก็ ไม่บินนะครับ ไม่มีบินเลย อันนี้เป็นคราบไม้นะ ก็ไม่มีบินไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็หนึ่งศูนย์เก้าห้า ไฮคาร์บอนก็ ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้าง มีประสิทธิภาพดี ส่วนใหญ่หนึ่งศูนย์เก้าห้า เขาก็นิยมเอามาใช้ในมีด fixed blade นะครับ มีดใบตายซะส่วนใหญ่เนาะ เล่มนี้ก็ของ Schrade นะครับ ก็ค่อนข้างทำออกมาดีนะ ราคาตอนนี้ผมไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ พันเก้าร้อย ถึง สองพัน ต้นๆนะครับ ราคานะ แล้วแต่ขนาดนะครับ ตัวนี้ตัวขนาดกลาง ราคาน่าจะประมาณ พันเก้าร้อย ถึง สองพัน ต้นๆนะ ก็ได้เหล็กเป็น หนึ่งศูนย์เก้าห้า ไฮคาร์บอนนะครับ เป็นเหล็กตัวเดียวกันกับที่หลายๆแบรนด์เอามาใช้นะครับ อย่างพวก เค เอ Bar อะไรพวกเนี้ย แต่ราคา เค เอ Bar สูงกว่า สูงกว่าเยอะนะครับ ก็เป็นมีดใบตายเอาไว้เดินป่านะครับ เหนื่อยนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างแข็งนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมมีดใบตายจาก Schrade นะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ